คลังรถหรู จิน จรินทร์ สามี หนิงปณิตา ไม่ธรรมดา เศรษฐีหมื่นล้าน ทายาทเจ้าของตลาดดัง คลังรถหรู จิน จรินทร์ สามี หนิงปณิตา แต่ละคันไม่ธรรมดา จินธรรมวัฒนะนั้นเขามีชื่อจริงว่าจรินทร์ธรรมวัฒนะส่วนจินคือชื่อเล่น เกิดเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2524 ปัจจุบัน อายุ 41 ปีเป็นบุตรชายของ นายปริญญาธรรมวัฒนะประธานบริษัทสุวพีโฮลดิ้งจำกัด เจ้าของตลาดยิ่งเจริญอันโด่งดัง ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินและที่ดินของตลาดรวมแล้วราวหมื่นล้านบาท โดยตัวเขาเองดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารและนอกจากกิจการของตระกูลแล้ว จินยังมีธุรกิจตัวแทนจำหน่ายฟิล์มป้องกันสีรถยนต์ รวมถึงร่วมทุนกับเพื่อนเปิดค่ายเพลงด้วย จินธรรมวัฒนะหลงรักรถยนต์คลาสสิก และรถซุปเปอร์คาร์เป็นชีวิตจิตใจ สะสมรถหลายคันโดยเฉพาะแบรนด์เฟอร์รารี่จนได้เป็นกรรมการชมรม ทั้งนี้จินเปิดเผยว่าสมัยวัยรุ่นยังเคยแข่งรถอีกด้วยแม้จะร่ำรวยแค่ไหนแต่จิน ธรรมวัฒนะ ก็เป็นคนสมถะและไม่ยึดติดกับเสื้อผ้าการแต่งตัวเขามักจะใส่เสื้อฟรีที่ได้จากงานต่างๆเป็นประจำ รวมถึงกางเกงยีนก็มีอยู่ไม่กี่ตัว ซึ่งจะใส่วนจนกว่าเสื้อผ้าจะเก่าหรือขาดจึงทิ้งแล้วเปลี่ยนตัวใหม่ เพราะเขามองว่าการซื้อเสื้อผ้าเป็นสิ่งสิ้นเปลืองแต่กระนั้นจินก็หันมาสนใจกระเป๋าแบรนด์เนม และศึกษาอย่างจริงจังเพื่อที่จะได้คุยกับภรรยาอย่างหนิงปณิตาได้รู้เรื่องงานด้านความรัก เมื่อหลายปีก่อนจิน ธรรมวัฒนะเคยคบหาดูใจกับนาตาลีเจียรวนนท์ก่อนที่จะเลิกรากันไป